พี่คิวคิดไหมว่าตั้งแต่ทำธุรกิจถ้าไม่เคยเจ๊งเลยจะมาเป็นคิวคยตในทุกวันนี้
กูไม่มีทางทุกครั้งที่เจ๊งคือทุกครั้งที่เติบโตถ้าไม่เจ๊งจากร้านเสื้อผ้ามือสองก็คงไม่เริ่มทำออนไลน์ถ้าไม่เจ๊งจากโดนคนโกงก็คงไม่เรียนรู้เรื่องการตั้งราคาถ้าไม่เจ๊งเรื่องการโดนหักคอราคาก็คงไม่แม่นเรื่อง branding ไม่แม่นเรื่องสัญญาทุกครั้งที่เราเจ๊งเราเติบโตขึ้นอีกขั้นแต่ว่าคนที่เติบโตกับคนที่ไปต่อไม่ได้อาจจะต่างกันแค่วิธีคิดระหว่างทางอืม
ทำยังไงให้เจ๊งแล้วยังไปต่อได้
เป็นเรื่องของวิธีคิดมันมีความต่างกันระหว่างโลกสวยกับคิดบวกโลกสวยคือไม่คิดว่าปัญหามันจะมีแล้วดันมีแต่คิดบวกคือรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันมีแต่กูเชื่อว่ากูเอาอยู่ทุกครั้งที่เฟลให้เราคิดว่าเราเหลืออะไรแทนที่จะคิดว่าเราเสียอะไรไปพี่ผ่านมาด้วยคำนี้แหละว่าทุกครั้งที่ล้มให้ถามว่ามีเหลืออะไรแต่ถ้าเกิดวันที่คุณล้มแล้วคุณเอาแต่ไปโฟกัสถึงสิ่งที่เสียไปคนที่คิดแบบนี้ส่วนใหญ่ไปต่อยาก
อืม อืม
เพราะเอาใจไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่มีวันได้มาแล้ว
พี่คิวนิยามตัวเองว่าทำอาชีพอะไรพี่ทำเยอะมากเลยนะตอนนี้พี่ทำอะไรบ้าง
จริงๆจริงๆพื้นฐานคือก็เรียกว่าตัวเองเป็นนักการตลาดแหละแต่ถามว่างานของนักการตลาดมันคืออะไรต้องถามว่าตลาดคืออะไรในมุมมองของเวลาคนเราคุยกันว่าการตลาดทำงานอะไรเราก็จะชอบคิดว่าการตลาดคือการยิง
อืม
ad การตลาดคืออะไรเนี่ยสำหรับพี่การตลาดมันไม่เคยเปลี่ยนนะไม่ว่าใครจะบอกว่าการตลาดเปลี่ยนมากี่ยุคกี่สมัยสำหรับพี่การตลาดมันคือลูกค้ามันคือมนุษย์ผู้มีอุปสงค์และมีกำลังซื้อจริงๆตลาดมันมีแค่นี้แค่มันถูกเปลี่ยนจากการเล่าเรื่องผ่านวิทยุผ่านทีวีมากลายเป็นมือถือจาก
อืม
Facebook มากลายเป็น TikTok งานของพี่คืองานออกแบบการสื่อสารเหล่านั้นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆใช่
นั่นคือนักการตลาด แต่ยังขายของอยู่ป่ะครับ
ยังขายของอยู่ครับก็ยังขายของอยู่ด้วยแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษารวมถึงก็เป็นผู้ถือหุ้นในหลายๆแบรนด์ในหลายสินค้าด้วย
ทำ อืมก็คือหมายถึงว่าเราก็เข้าไปช่วยกับเขาในระยะยาวคือเขาไปถือหุ้นเลย
ใช่ใช่หลังๆพออายุเยอะแล้วก็ไม่สะดวกกับการที่ต้องทำเองทุกอย่างอยู่นั่งเป็นที่ปรึกษาให้เด็กๆให้น้องๆ
แสดงว่าเคยลงไปทำเองในหลายๆเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัว
โอ้ <laughs> เริ่มเดิมทีเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบสอง สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจแรกตอนสมัยทำงานประจำเลยเปิดร้านเสื้อผ้ามือสองความเข้าใจตอนนั้นก็คือเป็นวิศวกรที่เก็บเงินได้ประมาณสัก สองแสน แล้วก็ตอนนั้นรายการนี้มา เอส เอ็ม อี ตีแตกถ้าใครจำได้เราก็นั่งดูโอ้โหน้องคนนี้เขาทำเงินเท่านั้นล้านทำเงินเท่านี้ล้านเฮ้ยจะรวยต้องทำธุรกิจไปก็เลยกำเงินเก็บ สองแสน เนี่ยแล้วก็สั่งเสื้อผ้ามือสองมาลงที่จังหวัดกำแพงเพชรตอนนั้นอยู่โรงงานที่จังหวัดกำแพงเพชรก็กะว่าจะตั้งรกรากที่นั่นเลยพอเปิดร้านเสื้อผ้าไปซื้อยีนมือสองมาเป็นกระสอบถ้าใครทันยุคนั้นเปิดติดตลาดเลยเข้าใจว่าลูกค้ามาเดินตลาดเยอะต้องหลุดมาแพลมมาแหละอะไรเงี้ยเป็นไปตามคาดเปิดติดตลาดคนเข้าตลาดหมด <laughs> ไม่มีใครมาเลย <laughs> ตลาดกับเราเนี่ยห่างกันมาแค่ร้อยเมตรเองนะเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปลงที่ตลาดเลยพอเขาซื้อของตลาดเสร็จเขากลับบ้านเลยแล้วกลายว่าคนที่เดินมาหาเราคือใครร้านเราดันอยู่ติดกับร้านทำผมพอลูกค้าทำผมเสร็จก็เดินมาหาเราเว้ยกลายว่าลูกค้าเดินมาถามหาว่าอ้าวมีแต่ยีนเหรอคะไม่มีเดรสเหรอแล้วเรารู้สึกไงเฮ้ยลูกค้าถามหาเดรสเยอะเว้ย
ก็ต้องไปหาเดรสมา
ก็ต้องไปหาเดรสมาลงกลายเป็นว่าพอของเรามีทั้งยีนมีทั้งเดรสลูกค้ายีนก็เข้ามารู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงของเดรสลูกค้าเดรสเข้ามาเห็นเดรสก็จริงแต่ก็เห็นความป่าเถื่อนของยีนด้วยก็เลยเดินออกหมดแล้วก็เลยมีคนกลางๆเดินเข้ามาถามว่าอ้าวไม่มีเสื้อยืดเหรอคะอ้าวได้เสียก็เลยสั่งเสื้อยืดมาลงอีกทีนี้ร้านเต็มร้านหมดยีนเดรสนู่นนั่นนี่เละเทะไปหมดเปิดได้ประมาณ หกเดือนไม่รอดไม่รอดก็คือรายได้ไม่พอรายจ่าย
ณวันนั้นที่เราคิดว่ามันไม่รอดเราคิดว่าไม่รอดเพราะอะไร
เราคิดว่าเราไม่รอดเพราะว่าของเราขายแพงเกินไป
อ่าไปโทษที่ราคา
อ่าไปโทษราคาของเฮ้ยสงสงสัยว่าขายแพงไปเราก็เลยลดราคาทีนี้ยิ่งเจ็บหนักกว่าเดิมจากที่ไม่มีกำไรอยู่แล้วพอลดราคาหวังว่าจะมีคนซื้อมากขึ้นก็ก็ยิ่งไม่รอดหนักคราวนี้ก็เริ่มหาทางหนีทีไล่โดยการขนเสื้อผ้าที่อยู่ในร้านไปออกตลาดนัดก็ในเมื่อคนเขาไปเดินตลาดนั้นหมดเนี่ยเราก็เอาเสื้อผ้าเราไปออกตลาดสรุปก็พอเข้าไปในตลาดไปเจอคนที่เขาขายถูกกับเราอีกขายมานานกว่าด้วยกลายเป็นว่าเราก็แพ้สนามบ้านตัวเองเราก็แพ้ย้ายไปแข่งในตลาดก็แพ้หนักกว่าเดิมอีกก็เลยเจ็บสองต่อทีนี้เสียทั้งค่าที่ที่เช่าตึกแล้วก็ไปเสียทั้งค่าที่ตลาดด้วยอันนี้ก็ยิ่งทรุดหนักกว่าเดิม
อยากชวนทุกคนมาเสียเวลากับเรา สอง วันครับ แต่อาจจะเป็น สอง วันที่ทำให้เราประหยัดเวลาชีวิตไปหลายปีเลยก็ได้ เพราะว่าวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้เราจะมีการจัดงานที่ชื่อว่า Thailand Restaurant Conference สัมมนาร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดประจำปีที่ Impact เมืองทองธานี ในธีมที่ชื่อว่าเล็กฟัดใหญ่ เราชวน speaker มากกว่า สามสิบ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กที่เขาสามารถพัฒนาธุรกิจจนสู้กับแบรนด์ตัวใหญ่ได้ หรือแม้กระทั่งแบรนด์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนตัวเล็กมาก่อน เขาจะมาแชร์ว่าเขาทำยังไงเขาถึงเป็นแบรนด์ที่ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่ได้ ซึ่งตอนนี้เรามีบัตร Early Bird จำหน่ายอยู่นะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแลกกับ ยี่สิบ session นะ และนี่คือโอกาสที่จะทำให้เรามาพัฒนาตัวเอง เพราะปัจจุบันเราจะอยู่กับที่ไม่ได้อีกต่อไป ถ้าให้กลับไปมองนะตอนนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นพี่คิวนะวันเนี้ยเราทำอะไรผิด
เราไม่เลือกกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วเราก็ไม่รู้จักลูกค้าเพียงพอด้วยเราไม่รู้จริงๆว่าคนที่มาเดินซื้อเราเป็นใครเราคิดแต่ว่าเราเราชอบยีนเราก็เลยขายกางเกงยีนเราชอบอะไรเราก็ขายอย่างนั้นแต่เราไม่รู้เลยว่าลูกค้าชอบหรือเปล่าพอลูกค้าบอกว่าชอบเดรสคราวนี้เราเริ่มเฉออกนอกทางเราตอนนั้นเราดันไปทำสิ่งที่เราไม่รู้จักแล้วเราก็ไม่รู้จักลูกค้าด้วยเราวางทำเลผิดตั้งแต่แรกใช่ไหมถ้าเราจะขายยีนเราควรจะไปอยู่ที่ไหนเราลืมวางเราคิดว่าแถวนี้คนเดินเยอะก็น่าจะคิดว่าใช่ความผิดพลาดคือเราไม่ได้ทำการบ้านดีพอ
ถ้าเราจะต้องเริ่มทำธุรกิจใหม่เราควรสตาร์ทที่ตรงไหนบางคนมี
บางคน
product อยู่แล้ว
บางคนมี product อยู่แล้วบางคนมีทำเลอยู่แล้วมันต้องเลือกว่าเรามีอะไรอยู่ก่อนบางคนมีความชอบส่วนตัวที่อินมากๆอยู่แล้ว มันต้องเริ่มว่าเรามีอะไรอยู่แล้ว มันอาจจะเริ่มที่ตรงนั้น สมมติมีบ้าน สมมติต่อมีแม่ยกที่ให้ที่หนึ่งอยู่ข้างโรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องเลือกลูกค้าไม่ได้ เพราะที่มันอยู่ข้างโรงเรียนถูกไหมลูกค้าก็คงเป็นเด็กที่ออกนอกโรงเรียนมาหลังเลิกเรียน เราก็คงหนีไม่พ้นต้องขายขนม
อืม
อย่างเงี้ยเราต้องปรับตัว เพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนทำเลไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เลือกทำเล แต่เราหาก่อน เราไม่มีอะไรเลย เราอาจจะเริ่มที่ความชอบของเรา สมมติเราพี่ชอบยีน พี่ก็ต้องไปหาว่าลูกค้าที่ชอบยีนของพี่อยู่ที่ไหน แล้วพอเจอปุ๊บเราก็ค่อยมาคิดว่าแล้วเราจะเลือกทำเลไหนที่ลูกค้าแถวนั้นซื้อ นี่มันสิบกว่าปีมาแล้วไงนั่นเป็นยุคของ location แต่ว่าสุดท้ายร้านรอดนะ
อืม
อ่าสุดท้ายร้านรอด
ได้ไงอ่ะ
พอลูกค้าไม่เข้าร้านเด็กที่ร้านมันว่าง มันซื้อน้ำหอมมาขาย เด็กที่ร้านซื้อน้ำหอมมาขายในร้านดูมั่วหนักเลยนะจาก
อืม
จากเดรสจากยืดคราวนี้มีน้ำหอมเพิ่มเลยเราก็ถามว่าซื้อมาจากไหนวะเราก็สงสัยว่าออนไลน์มันมีคนซื้อด้วยเหรออะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยซื้อของออนไลน์คุณต้องนึกภาพ สิบสาม ปีที่แล้วก่อนนะว่าซื้อของออนไลน์สมัยนั้นน่ะไม่มีนะ mobile mobile banking ไม่มีนะครับ
ต้องเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ต้องเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อโอน แล้วถ้าจะเช็คยอดเงินเนี่ยต้องไปแบงค์นะเพื่อไป up book อ่ะเออต้องเข้าใจยุคนั้นก่อน ทีเนี้ยเราก็ฮะออนไลน์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถาม เราก็เลยคิดว่าถ้าซื้อได้แล้วของก็ต้องขายได้ดีวะก็เลยบอกให้เด็กถ่ายรูปเสื้อผ้าในร้านทั้งหมดโพสต์ลงออนไลน์ ซึ่งออนไลน์ยุคนั้นความหมายของออนไลน์ยุคนั้นคือเว็บบอร์ด เว็บบอร์ดที่เราขายก็คือกัน .in overclock zone ใดๆพวกเนี้ยพันทิปมาร์เก็ตชื่ออะไรแถวเนี้ยพอขายออนไลน์ปุ๊บเอาขายได้ขายได้ เพราะทำเลในออนไลน์มันไม่ต้องเดินไป มันไม่ต้องเช่าที่มันเลือกได้เลยว่าเว็บบอร์ดไหนเป็นลูกค้ากลุ่มไหน
อืม
เอากลายเป็นว่าของที่อยู่ในร้านเรา สามสี่ แบบเนี่ย เราเลือก target ได้หมดเลยว่าเว็บไหน target ไหนเว็บไหน target ไหน แล้วกลายเป็นว่าออนไลน์ยอดดีกว่าหน้าร้านมหาศาล ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เข้ามาสู่วงการออนไลน์นะตั้งแต่วันนั้น
นั่นแสดงว่าเดี๋ยวก็จะมี product ออนไลน์ตามๆมา
ใช่ ทีเนี้ยพอเราเจอทำเลแล้วกัน ทำเลว่าเว็บบอร์ดไหนขายอะไร เราก็เริ่มเรียนรู้ที่จะหาของมาขาย ตอนนั้นก็เลยเข้าอาลีบาบา มีคนแนะนำให้รู้จักอาลีบาบา เราก็เลยไปเอาของจากอาลีบาบามาขาย
โหนี่คือยุคแรกๆของอาลีบาบา
ยุคแรกๆใช่ ประมาณ สิบสอง ปีที่แล้ว
เพราะว่าจำได้ว่าอาลีบาบาเริ่มต้นปีสองพันเก้าป่ะเอ้ย
ประมาณยี่สิบ ปีมาแล้วอะ
ยี่สิบปีมาแล้วเออ
เออประมาณยี่สิบ ปีมาแล้ว ของพี่เริ่มประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วอาลีบาบา พอเราเริ่มสั่งอาลีบาบามาขาย เราก็เริ่มได้กำไรมากขึ้นถูกไหม
เป็นแค่คนกลาง
เป็นแค่คนกลาง เพราะว่าอาลีบาบาสมัยก่อนอ่ะ โอ้โห ทุน ทุนมา หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ เราขายกัน เจ็ดแปดร้อย นะ เออ เพราะว่าแต่ก่อนเขาทำออฟไลน์ มันมีค่าที่ มันมีค่าอะไร แต่พอเราเป็นคนแรกๆที่เอาอาลีบาบามาขายออนไลน์อ่ะ gap กำไรมันเลยสูงมาก เพราะเราไม่มีค่าที่ เราไม่มีแม้กระทั่งค่า ad
อืม
เออ เพราะว่ามันฟรีหมด โพสเท่าไหร่ก็โพสได้ ก็คือปั่นคอมเมนต์ ปั่นโพสลงใช่ไหม แล้วพอมันเริ่มแบน account ปุ๊บ ก็เป็นการมาถึงของโซเชียลมีเดียพอดีพอการมาถึงพวกโซเชียลมีเดียเราก็เลยได้เล่นโซเชียลมีเดียเราก็เลยได้รู้จักกับโพสต์ Facebook เราก็เริ่มไปเรียน เริ่มมีเพื่อนกลุ่มเดียวกันอ่าจากการที่เราไปสัมมนาจากการที่เลยไป ข้อดีของพี่อันนึงอาจจะเป็นคนยุคนั้นอาจจะมองต่างกันออกไป เพราะว่า จบจากมหาลัยปุ๊บเราจะไม่หาเรียนอะไรเพิ่มแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมแต่พอพอมันเริ่มมีออนไลน์เราก็เริ่มหาความรู้ในออนไลน์พอเราเริ่มหาความรู้ในออนไลน์เราก็เริ่มเจอคำว่าคอร์สเรียนออนไลน์เราก็เริ่มไปเจออาจารย์ไปเจอเพื่อนที่เรียนในห้องเดียวกันแล้วก็เริ่มมีคนที่คุยภาษาเดียวกับเราตอนเราเป็นวิศวะเราก็จะเจอแต่เพื่อนที่คุยภาษาวิศวะพอเราไปเรียนทำออนไลน์ปุ๊บเราก็เจอเพื่อนที่คุยภาษาเดียวกันเราก็เลยได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันอ๋อพี่ทำ Facebook เหรอ Facebook ทำยังไงเราเริ่มได้พูดคุยกันก็เริ่มได้รู้จักท่าใหม่ๆ
อืม
ก็เริ่มไปทำ Facebook ยุคนั้นพอเริ่มทำ Facebook ปุ๊บอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ Facebook ยุคนั้นไม่ต้องยิง ad ฝากร้านอย่างเดียวเป็นยุคฝากร้านเราก็เริ่มเอาของจากจีนตอนนั้นขายสายสะพายกล้องขายกระเป๋ากล้องเป็นช่างภาพอยู่ในโรงงานเนี่ยก็เลยขายพวกนี้แล้วก็ขายได้เดือนนึงก็เริ่มได้รายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็เริ่มขายได้พอไปเริ่มทำกับจีนก็เจอปัญหาใหม่ปัญหาใหม่ก็คือเรา control อะไรไม่ได้เลยของที่เข้ามามามั่งไม่มามั่ง <laughs> มามั่งมามามั่งโอนเงินไปก็มามั่งไม่มามั่งอะไรเงี้ยมีที่ peak สุดเลยก็คือสั่งกระเป๋าไปล็อตหนึ่ง
อืม
แล้วสุดท้ายกระเป๋าล็อตนั้นก็สนิมขึ้นทั้งล็อตเหมือนกับกระเป๋ามันมากับตู้ที่บรรจุสารเคมีหรืออะไรเงี้ยก็เสียหายก็ได้เรียนรู้มาเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องของความล้มเหลวมันมีตลอดทางนะมันจะมีเล็กบ้างน้อยบ้างแต่ว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจไปแล้วอะ
เจ๊งครั้งไหนที่เรียกว่าจำจนวันนี้เลย
โอ้ก็หลายครั้งนะจริงๆช็อตอย่างของจากจีนเนี่ยมันจะเรียกว่าเจ๊งก็ไม่ถูกซะทีเดียวเพราะความเจ๊งมันทำให้เราเติบโตมหาศาลเหมือนกันนะในหลายๆครั้งอย่างเจ๊งครั้งหนึ่งอ่ะเราคุยกับคนจีนคนหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็ให้ราคาเรากระเป๋าพี่สมมุติว่ากระเป๋าพี่อ่ะทุนร้อยหยวนร้อยหยวนคือห้าร้อยบาทเราเอามาขายถึงไทยเนี่ยเราเอามาขายเก้าร้อยเก้าสิบเราก็ซื้อห้าร้อยขายเก้าร้อยเก้าสิบอยู่เป็นปีนะต่ออยู่เป็นปีอุ้ยดีจังกำไรสองเท่ากำไรเยอะดีจังอะไรเงี้ยจนคนที่ขายของให้เราที่เป็นที่โรงงานที่จีนอ่ะลาออกก่อนลาออกมันยังเมลมาบอกเราเลยนะว่าต่อให้ฉันออกไปแล้วอ่ะฉันยัง
อืม
support คุณอยู่นะกรุณาติดต่อฉันอยู่เสมอแล้วก็ติดต่อสั่งของผ่านมันอยู่เรื่อยๆนะคราวนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งติดต่อหามันไม่ติดเว้ยทักไปแล้วแม่งไม่ตอบเราก็เลยไม่ได้เว้ยลูกค้าเร่งลูกค้าอยากได้ของเร็วๆเราก็เลยติดต่อหาเซลล์คนอื่นที่ยังอยู่สวัสดีครับผมชื่อหนูดำนะครับเคยสั่งของกับเซลล์คนนี้เขาให้ราคาผมร้อยหยวนผมขอราคาเดิมได้ไหมครับเราก็กลัวไงเพราะมันขู่เราไว้ว่าเนี่ยราคานี้เป็นราคาพิเศษของเราคนเดียวอะไรเงี้ยเซลล์คนนั้นอ่ะบอกเราว่าคนนั้นขายคุณร้อยหยวนเหรอกระเป๋าเนี้ยจริงๆแล้วสี่สิบหยวนเองนะ
อืม
<laughs> ซื้อร้อยหยวนมาเป็นปีอ่ะไม่รู้กี่พันกี่หมื่นใบนึกออกไหมเสียไปเท่าไหร่วะเนี่ยแต่เราไม่ขาดทุนนะแต่ว่าเราอ่ะจ่ายค่าโง่ไปตั้งเท่าไหร่อะไรเงี้ยลองคูณอ่ะพวกหกสิบหยวนก็สามร้อยกว่าบาทใช่ไหมกลายเป็นว่าหลังจากนั้นอ่ะเรารับได้ในราคาสี่สิบหยวนแล้วขายในราคาเก้าร้อยแปลว่าเก็บกำไรห่างกว่าเดิมอีกกลายเป็นว่ารอบนั้นก็เลยกำไรบานเลยมันคือกลายเป็นอะไรที่เป็นแบบทำให้เราเรียนรู้เหมือนกันนะว่าว่าทำไมตอนนั้นขายเก้าร้อยวะอ๋อเพราะว่าเราคิดว่าเราชอบตั้งราคาผิดคูณกำไรคูณสองอ่ะได้มาเท่าไหร่ก็กำไรคูณสองก็พอนี่นะแต่กลายเป็นว่าเอ้าจริงๆทุนมันถูกกว่านี้ตั้งเยอะแต่เราก็ยังขายราคานี้ได้อยู่เราก็เลยได้เรียนรู้เรื่องการ
เออ
mark up ราคาว่าราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้ามองแต่เราอ่ะชอบตั้งราคาตามสิ่งที่ความรู้สึกต้นทุนที่เราได้ขายตามความรู้สึก
ต้นทุนที่เราได้ ฉะนั้นจริงๆวิธีการตั้งราคาที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นแบบไหนอะ
ต้องใช้คำว่าสินค้าเรา มีค่าในสายตาลูกค้าเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคำว่ากระเป๋ากล้องเนี่ยในตลาดตอนที่ยังไม่มีของจีนเนาะลูกค้าเขาซื้อกระเป๋าใบหนึ่งสี่ห้าพันใช่ไหมมันมีแต่แบรนด์อเมริกามีแต่แบรนด์ดังๆเราเป็นคนแรกๆที่ขายกระเป๋าใบหลักร้อยใบหลักพันอะไรเงี้ยมันก็เลยเรารู้สึกว่าโอ้โหแค่นี้ก็ถูกกว่าคนอื่นจะแย่อยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าจีนมันทำได้ถูกกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยเราก็เป็นช่วงหนึ่งที่สามารถทำเงินได้เยอะพอสมควรแต่ความผิดพลาดมันก็มาอีกตรงที่ว่ากำไรเริ่มเยอะหูกำไรบูมจนเรารู้สึกว่าโหฉันแม่งอัจฉริยะยุคนั้นจะเป็นยุคที่เงินเยอะแล้วโพสเยอะเป็นยุคที่ชอบอวดความ proud ลงโซเชียลมีเดียไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะเวลาเวลายอดเงินมันเยอะๆเข้าในกระเป๋าแล้วมันจะอัดอั้นเก็บความปลื้มปิติไว้ไม่ไหวมันจะล้นออกหูซะทีเดียวก็เลยเริ่มโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเริ่มอยู่บ้านไม่ติดเริ่มต้องหาซื้อบ้านใหม่เออมนุษย์จะมีความสามารถในการขยับรายจ่ายเท่ากับรายได้เสมอ <laughs> จากที่เคยขับรถขับนิสสันมาร์ชนิสสันมาร์ชเริ่มอยู่ไม่ได้เริ่มแบบมองหารถยุโรปอะไรเงี้ยเริ่มมีความ proud มากๆเราจะเริ่มคิดประเมินความสามารถตัวเองสูงเกินเหตุอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งพอเราเริ่มขายได้เราก็เริ่มคิดว่าขายอะไรก็ได้จากที่เคยขายกระเป๋ากล้องไปเจอแบรนด์หนึ่งเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กจำได้เลยเราก็เลยสั่งเยอะเลยสั่งเยอะแบบเขาบอกว่าเอ้ยเราไม่สั่งขั้นต่ำเราแบบไม่คุยนะแบบแบรนด์แบบร้อยสองร้อยดอลลาร์เราไม่คุยนะเราคุยกันหลักหมื่นหลักแสนดอลลาร์นะเขาบอกไม่ขนามือธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็เลยสั่งเลยจำไม่ได้ว่าตอนนั้นแต่ว่าน่าจะเป็นล้านเหมือนกันล้านบาทนะสั่งมาปุ๊บกองตึ้มขายไม่ออกเลยไป
เพราะ
เพราะก่อนหน้านี้เราขายกระเป๋ากล้องแล้วเราขายดีเพราะเราเป็นช่างภาพเราพูดจาภาษากระเป๋ากล้องได้
เดียวกับเขา
เราเข้าใจว่าช่างภาพต้องการอะไรเราเลยขายได้แล้วบวกกับเราขายในราคาที่ต่ำกว่าตลาดด้วยแล้วเราก็สามารถบิวช่างภาพด้วยกันเองได้แต่เราอะเข้าใจเองว่าเราอะขายกระเป๋าเก่งแต่จริงพอกระเป๋าโน้ตบุ๊กแม่งคนละคนละ logic เลยกระเป๋าโน้ตบุ๊กเนี่ยลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะเขาไม่ได้ดูแลโน้ตบุ๊กเหมือนช่างภาพดูแลเลนส์อะนึกออกไหมแล้วที่สำคัญเขาซื้อกระเป๋าโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาแถมกระเป๋าตั้งแต่ตอนซื้อโน้ตบุ๊กแล้วไงของกองบานเลยทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะเวลาจัดปีใหม่อะไรกันทีก็จะให้กระเป๋าโน้ตบุ๊กเป็นเป็นของขวัญปีใหม่อยู่ด้วยเนี่ยเหตุการณ์นี้ประมาณเก้าปีสิบปีมาแล้วนะก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่รู้จักกลุ่มเป้าหมายซึ่งจริงๆเป็นความผิดพลาดเดิมด้วยนะเป็นความผิดพลาดเดียวกับตอนที่กางเกงยีนด้วย
เอามาแจก มันเป็นไปได้ไหมพอวันที่เราสำเร็จอะสิ่งที่มาพร้อมความสำเร็จคืออีโก้
มาก มากเราดันคิดว่าเวลาเราทำสำเร็จมันจะเป็น feel ให้เราหลงลืมไปว่าเราสำเร็จมาเพราะอะไรถ้าเกิดเวลาคุณสำเร็จอะถ้าเราให้เครดิตความสำเร็จนั้นกับตัวเองมากเกินไปบางครั้งเราพลาดณวันนี้มันพูดได้นะวิธีรอดของความ fail ก็คือถ้าวันที่สำเร็จจงให้เครดิตจังหวะเวลาแล้วโลกภายนอกเฮ้ยวันนั้นฉันสำเร็จได้เพราะลูกน้องฉันเก่งฉันสำเร็จได้เพราะว่าจังหวะมันใช่ฉันสำเร็จได้เพราะว่าซัพพลายเออร์ฉันดีครั้งต่อไปอ่ะเราจะได้มองหา factor เหล่านั้นไงแล้วก็ทำให้มันซ้ำเหมือนเดิมได้เมื่อเกิดความล้มเหลวขึ้นผมว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือวันนั้นฉันพลาดอะไรถ้าล้มเหลวแล้วเราโทษคนอื่นกลายเป็นว่าเราจะไม่มีวันเจอช่องทางที่ถูกต้องอีกเลยเพราะเราจะคิดไปเลยว่าเจ๊งเพราะ partner ไม่ดีเพราะอะไรเงี้ยถ้าเจ๊งให้โทษตัวเองว่าวันนั้นฉันจับอะไรพลาดไปฉันไม่รอบคอบยังไงฉันอีโก้มากไปไหม มันจะกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เจ๊งเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นและทุกครั้งที่สำเร็จเราจะหยิบจับทรัพยากรภายนอกแล้วมันจะทำซ้ำได้
มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองเกินไปหรอ
ผมว่าการเข้าใจตัวเองกับการบูลลี่ตัวเองมันต่างกัน คือการยอมรับว่าอ๋อรอบนั้นพลาดมันคือการยอมรับความจริงว่าฉันก็พลาดผลนั้นไงฉันก็แค่อย่าพลาดซ้ำเดิมใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันต่างกับบูลลี่ตัวเองถ้าเป็น feel นั้นปุ๊บเราจะไม่ได้ทำความเข้าใจอะไรเลยมันมีคำหนึ่งของอาจารย์ที่สอนไว้ก็คือถ้าเกิดเราเดินลงไปในทุ่งหญ้าแล้วออกมาพร้อมบาดแผลทางที่เราจะรู้สึกดีขึ้นคือไปทำความเข้าใจว่าอะไรบาดเท้าเรา แต่ถ้าเรากลับมาพร้อมกับบาดแผลนั้นแล้วเราไม่เคยกลับมาทำความเข้าใจเลยว่าอะไรที่บาดเท้าเราเราจะกลัวทุ่งหญ้าไปตลอดชีวิต
อืม
แต่คือการกลับไปแล้วบอกว่าอ๋อที่บาดเท้าตอนนั้นคือเศษแก้ว หลังจากนี้ก็แค่ใส่รองเท้า มันไม่มีอะไรซับซ้อนมันเป็นแค่การยอมรับและทำความเข้าใจเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
แสดงว่านะวันนี้ถ้าพี่คิวเห็นใครก็ตามโพสต์ลงออนไลน์ในอารมณ์ขิงเหมือนที่เราเคยทำ
เราก็จะบอกว่าอ๋อยินดีด้วย
<laughs>
<laughs> เพิ่งรวยสินะ
ใช่เพราะพวกเราสองคนเคยผ่านเหตุการณ์อารมณ์ประมาณนี้มาทั้งคู่แล้วแล้วมันทำให้ยิ่งเราโตขึ้นเรายิ่งสงบเสงี่ยมเจียมตัวและเข้าใจมากขึ้น
อ่า เข้าใจโลกมากขึ้นคือบางทีก็อย่างที่บอกแหละเวลาเราถามเด็กประถมว่าคุณชอบอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกคืออะไรเด็กก็จะตอบได้ไม่เกินของที่อยู่ในโรงอาหารเพราะว่าเขายังเห็นโลกมาเท่านั้นก็เหมือนกันวันทีวันที่เราสำเร็จเร็วเกินไปเราก็เพิ่งเห็นโลกมาเท่านั้นเราเพิ่งทำธุรกิจอยู่ สามสี่ แบบแล้วเราดันไปสำเร็จแบบที่สี่เราก็แค่เข้าใจว่าอ๋อนี่คือทั้งหมดของโลกแล้วเราก็ตีความว่าหืมแปลว่าผ่านอะไรมาเยอะแต่คำว่าเยอะของเรามันคือเล็กน้อยมากเลยพอเรายิ่งเติบโตปุ๊บเรายิ่งรู้สึกว่าโลกมันกว้างใหญ่มาก
และนะวันนี้พี่คิวได้เจอนักธุรกิจระดับประเทศเยอะมาก
ๆครับ
character ที่ที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันน่ะเขามีอะไรกันบ้าง
เขามีความถ่อมตัว มากๆพี่ว่าความถ่อมตัวมันเกิดจากความที่เขารู้ว่า เขาสำเร็จมาได้ไม่ใช่เพราะตัวเขาเองแต่เพราะว่าเขาอยู่ในเวลาที่ถูกต้องกับผู้คนที่เหมาะสมณช่วงเวลานั้นพอดีมันทำให้เขายอมรับความจริงว่าวันนี้วันที่เขาสำเร็จเนี่ยเขารู้สึกให้เครดิตโลกอยู่ตลอดเวลาแต่หลายๆครั้งคนที่สำเร็จเร็ว แล้วดัน take credit ทั้งหมดไปมันทำให้เขา อาจจะรู้สึกตัวใหญ่ขึ้นว่าเอ้ยเห็นไหมฉันมั่นใจในตัวเองกับอีโก้ต่างกันนะครับมั่นใจในตัวเองคือคนที่เข้าใจโลกและ take action กับเหตุการณ์ได้แต่อีโก้คือบางทีเรารู้จักโลกอยู่เท่านี้แล้วเราก็คิดว่าโลกมันมีเท่านี้แต่พอเขาเจอสิ่งที่เขาไม่เข้าใจขึ้นมามันจะมันจะน็อกน้ำอ่ะเออเขาถ้าใครเคยรู้จักคำว่า Dunning-Kruger effect อ่ะเออมันคืออาการประมาณนั้นอ่ะเราอาจจะต้องเคยทุกเคยผ่าน
เราเพิ่งมารู้ว่าเราไม่ไม่รู้อะไรเลย
เออเราต้องผ่านความไม่รู้อะไรเลยแต่คนที่สำเร็จมากๆอะไรเงี้ยเขาจะนิ่งเขาจะนิ่งเขาจะถ่อมตัว เขาจะมองคนที่กำลังดิ้นรน อย่างให้กำลังใจ เขาจะไม่ดูถูกคน เพราะว่าเพราะว่าเขารู้เขาเองก็คงรู้สึกว่าเขาเคยผ่านเรื่องราวแบบนั้นมา วันที่เราเจอเรื่องราวแบบนั้น เราเองก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งมาให้กำลังใจเรานะ แต่หลาย ๆ ครั้งในสังคมที่เราอยู่มันไม่มีไง
แต่เราก็เห็นหลายๆคนที่ ที่เติบโตมาพร้อมอีโก้ที่แสดงออกในออนไลน์แล้วพอมีคนไปเตือน
อ๋อ
ก็
เขาอาจจะตอบกลับมาบอกว่าอืมมึงแม่ง ขัดขวางทางรวย
มีมีมีใครที่เป็นคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยที่พี่คิวประทับใจแล้วเขาประสบความสำเร็จแต่เขายังทำตัวแบบ
ครับ
ให้เกียรติคนมีไม่มีอีโก้
โอ้ยจริงมีหลายชื่อเลย แต่ว่าถ้าเอาที่รู้จักกันในกลุ่มๆเราก็คงเป็นพี่เปียก
อ่า
อ่าพี่เปียกบุญชัยเขาเป็นคนที่พาเซเนไวท์ไปประสบความสำเร็จที่จีนใช่ไหมถ้าพูดถึงตัวเลขมันก็ไม่รู้กี่พันใช่ไหมกี่พันล้านอะไรเงี้ยแต่เวลาเราเจอเขาอะเวลาเราถามเขาว่าเฮ้ยพี่ผมขอเคล็ดลับความสำเร็จอะไรเงี้ยตามภาษาเด็กวัยรุ่นอยากสำเร็จเร็วอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะบอกว่า
พี่โชคดี
อ๋อพี่โชคดีพี่โชคดีที่ที่จังหวะนั้นตอนนั้นพี่มีคนนั้นมาช่วยพี่โชคดีที่ตอนนั้นคนจีนเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยคือเขาให้เครดิตกับภายนอกหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าพี่แค่บังเอิญเป็นคนโชคดี
แต่ไม่ใช่พี่เปียกไม่พยายาม
ใช่ แต่ใช่
มาก พยายามมาก
พี่เปียกทำเยอะมากทำเยอะมากแล้วแต่ทุกในตอนที่แกทำเสน่ห์ไว้อะก็ต้องบอกว่าแกก็เฟลหลายรอบโดนตัวแทนตัดราคาโดนขนส่งโกงแล้วเวลาเราถามแกว่าทำไมตอนนั้นโดนโกงล่ะพี่แกก็จะบอกว่าอ๋อพี่ไม่รอบคอบเอง เห็นไหมพอเกิดความเฟลปุ๊บเขาโทษเขายอมรับความผิดนั้นไว้เองแต่เวลาสำเร็จเขาให้เครดิตความสำเร็จนั้นกับสิ่งแวดล้อมภายนอกมันก็เลยทำให้เขาทุกวันนี้เวลาพี่เปียกทำธุรกิจอันใหม่แกก็ยังคงทำได้ดีอยู่เพราะแกรู้ว่าแกต้องทำซ้ำมันยังไงในขณะที่ตัวแกเองก็เริ่มปิดความเสี่ยงทีละข้อทีละข้อจากความล้มเหลวหลายๆครั้งพี่เล่าให้ฟังครั้งหนึ่งพี่เคยทำธุรกิจกระเป๋า
อืม
อ่าธุรกิจกระเป๋าก็เป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ค่อนข้างเยอะเป็นกระเป๋าส่งอาหารอ่าครั้งหนึ่งก็โดนเจ้าใหญ่ก็อาจจะ
ซึ่งวันนั้นน่ะเป็นเป็นขาขึ้นด้วยแหละ
ใช่เป็นขาขึ้นช่วงช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็โดนผิดคำพูดแล้วกันอ่าเสนอราคาไปราคาหนึ่งผลิตไปแล้วด้วยความไว้ใจก็ก็ผลิตให้เขาพอถึงเวลาส่งของให้เขาเขาบอกว่าเขาขอลดราคาถ้าไม่ลดเขาขอไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำไมมาหักกูอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบกต้นทุนอันนี้ไว้เองอะไรเงี้ยเอาจริงๆเราเราเราสามารถทำได้ถึงขั้นฟ้องร้องเลยนะ
ผมอยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นพอดี
อ่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าพอเรายอมรับว่าเราพลาดเองที่ไม่เก็บมัดจำเราพลาดเองที่ไม่เก่งเรื่องสัญญาเราพลาดเองที่หนึ่ง สอง สาม สี่หลังจากนั้นพี่เป็นคนที่แม่นสัญญามากนะพี่เป็นคนที่แม่นสัญญาพี่เป็นคนที่ศึกษาเรื่อง branding อย่างจริงจังเพราะคำถามที่ว่าทำไมตอนนั้นเราไม่เก็บมัดจำอ๋อเพราะเขาไม่ยอมมัดจำเราก็ถามว่าทำไมเขาไม่ยอมมัดจำก็เพราะว่าเขาใหญ่กว่าเราเราก็เลยบอกว่าแล้วความใหญ่มันมาจากไหนวะความใหญ่มันแปลว่าเขาเราอยากได้เขามากกว่าเขาอยากได้เราเราอยากขายเขาไงเราถึงผลิตไปก่อนโดยที่สัญญามันยังไม่แม่นเลยเราก็อยากได้เขาจัดจนเราต้องไปผลิตก่อนอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเขามา เปลี่ยนราคาหรือมาขอราคาใหม่ แล้วเราให้เขาไม่ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยอ๋อแปลว่าถ้าเขาอยากได้เราเนี่ย แปลว่าเขาต้องมาจำใช่ไหม เราก็เลยมาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงให้เขาอยากได้เรา ก็มาเป็นเรื่องของ branding ก็มาเป็นเรื่องของ unique selling point ถ้า product นี้มีแต่เราที่คนเดียวที่ทำได้ล่ะ แปลว่าเขาต้องอยากได้เราสิ แล้วถ้าเขาอยากได้เรา แปลว่าวันนั้นถ้าขอเรียกมัดจำเขาต้องให้นะเว้ย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ หลังจากนั้นเราก็เลยเก่งแม่นสัญญาขึ้น เก่งเรื่อง branding มากขึ้นอะไรพวกเนี้ยพี่จะบอกว่าทุกครั้งที่มันมีความ fail อ่ะ มันคือการอุดรอยรั่วในชีวิตเราเหมือนกันนะ อุดรอยรั่วในความคิดในเชิงธุรกิจเหมือนกันนะ
ถ้าเรามองมันในมุมบวก
ใช่ แต่ว่าโลกมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ถ้าเกิดทุกครั้งที่ fail พี่จะบอกว่า fail ตอนไม่เก่งกับ fail ตอนเก่งแม่ง fail คนละแบบ fail ตอนไม่เก่งเต็มที่ก็แค่เสียเงินก้อนนั้นแล้วจบ แต่ fail ตอนเก่งอ่ะมันหลายครั้งมันเจ็บหนัก เพราะว่าเราแบกอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะเราเก่งเราถึงพาตัวเองมา มีลูกน้อง มีทีมงาน มีเอาเงินในอนาคตมาใช้ มีการกู้แบงก์ไอ้ fail ตอนเก่งเนี่ยบางทีแม่งจุกกว่า fail ตอนไม่เก่งนะ แต่ fail ตอนเก่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเรียนรู้ว่าถ้าเราจะไปต่อ เราต้องมองหาทรัพยากรที่ยังเหลืออยู่ ว่าเฮ้ยกูล้มตอนตอนที่กูสำเร็จเยอะๆแล้วเนี่ย บางคนนี่กลับตัวไม่ได้เลยนะ คนที่เวลาคนที่เจ๊งแล้วฆ่าตัวตายกันเนี่ยส่วนใหญ่
อืม
fail ตอนเก่งนะนะผมบอกเลย ถ้าเจ๊งตอนเริ่มต้นเอาเงินมาแสนหนึ่งแล้วเจ๊งอ่ะเต็มที่ก็กลับไปทำงานประจำแต่ถ้าทำธุรกิจมาได้สักสิบล้าน ไปกู้เงินมาอีกสิบล้าน เพื่อกะหวังว่าจะได้ร้อยล้านอย่างเงี้ย ถ้า fail ตอนเนี้ยบางคน handle ไม่ได้ handle ไม่ไหว จริง ๆ การ fail ตอนนี้อ่ะเป็น fail ที่ต้องใช้พลังในการกลับมาสูงมาก เพราะแม่งต้องเลือกที่เหมือนที่ต่อบอก ต้องกลายเป็นคนที่มองหาแง่บวกของมันให้ได้ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้จริง วันที่พี่ fail จากเรื่องนี้เราก็โดนหลายล้านนะเราก็โดนหลายล้านเงินสดเราหมดเลย เราก็ก็ fail เชื่อไหมวันตลกอย่างหนึ่งตอนที่รู้ข่าวเรื่องนี้ตอนที่ตอนที่ลูกค้าโทรมาหักเราเรื่องเนี้ยก็นั่งคุยกับ partner เราเหลืออะไรบ้างวะแล้วก็นั่งคุยกัน ลูกค้าอื่นๆเราก็ยังยังโอเคอยู่ไงเรายังเหลือ connection เรายังเหลือหลาย ๆ เรื่องที่เราสามารถดึงมาใช้ก่อนได้ คนจะพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้อะถ้าเราเป็นคนให้เครดิตคนอื่นนะทรัพยากรเหล่านั้นพร้อมจะกลับมาช่วยเหลือเราตลอด
อืม
ลองนึกดูนะถ้าพี่มาถึงวันที่พี่มีหลายสิบล้านอะแต่พี่แม่ง take เครดิตไปเองหมดอะเราจะไปขอความช่วยเหลือใครเขาจะมองเรายังไงถูกไหม
อืม
แต่โชคดีที่เราเป็นคนคิดแบบที่เล่ามา วันที่เราสำเร็จเราให้เครดิตเพื่อน วันที่เราล้มเหลวเราอุดความล้มเหลวของเราเอง วันที่พี่ล้มแก้ที่ตัวเองก่อน แก้จุดล้มเหลวของตัวเองก่อน เราเริ่มกลับไปมองเพื่อนๆที่เราเคยให้เครดิตเขา เรากล้าขอความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มปาก เรากล้าไปคุยกับโรงงานว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้เงินสดผมเกลี้ยงเลย แต่ผมมีลูกค้าใหม่มาแล้ว แล้วผมมีมัดจำมาแล้ว แต่ผมก็เอามัดจำไปหมุนธุรกิจก่อนนะ แต่ว่าพี่ช่วยผลิตกระเป๋าให้ผมก่อนได้ไหมเครดิตที่เราเคยให้เขาทั้งหลายแหล่กลับมาเป็นทรัพยากรที่เรามาใช้ได้ในวันที่เราล้ม